นางสาวยิ่งลักษณ์ ชินวัตร นายกรัฐมนตรี เดินทางเยือนสาธารณรัฐเกาหลี และเขตบริหารพิเศษฮ่องกง ระหว่างวันที่ 24-26 กุมภาพันธ์ 2556 เพื่อเข้าร่วมในพิธีสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดี ตามคำเชิญของมาดามปักกึนฮเย ก่อนเดินทางต่อไปยังเขตบริหารพิเศษฮ่องกง ตามคำเชิญของผู้บริหารสูงสุดฮ่องกง เมื่อเดินทางถึงสาธารณรัฐเกาหลี นายกรัฐมนตรีเข้าเยี่ยมคารวะอดีตประธานาธิบดี อีมยองบัก ณ ทำเนียบประธานาธิบดี เพื่ออำลาและขอบคุณสำหรับความร่วมมือ และการสนับสนุนส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ นั้นในวันถัดมา นายกรัฐมนตรีเข้าร่วมพิธีสาบานตนของประธานาธิบดีปักกึนฮเย ผู้นำสตรีคนแรกของสาธารณรัฐเกาหลี โดยหลังจากเสร็จสิ้นพิธี ประธานาธิบดีปักกึนฮเย จัดเวลาพบหารือกับนายกรัฐมนตรี โดยนายกรัฐมนตรีนับเป็นผู้นำคนแรกที่มีการพบปะหารือภายหลังพิธีสาบานตน ซึ่งนอกจากจะถือได้ว่าฝ่ายเกาหลีได้ให้เกียรติประเทศไทยแล้ว ยังสะท้อนถึงความสัมพันธ์ไทยเกาหลีใต้ที่กำลังพัฒนาไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว โดยมีการหารือทิศทางการพัฒนาความสัมพันธ์และความร่วมมือต่างๆ ทั้งในระดับทวิภาคีและระหว่างประเทศ ผลสำเร็จที่สำคัญของการพบหารือ คือนายกรัฐมนตรีและประธานาธิบดีปักกึนฮเย ได้ตกลงกันผลักดันการพิจารณาการจัดทำความตกลงหุ้นส่วนเศรษฐกิจที่ครอบคลุมระหว่างไทยกับเกาหลีใต้ให้ได้ภายในปีนี้ ซึ่งจะเป็นความร่วมมือที่สำคัญที่สุดระหว่างทั้งสองประเทศ คือนอกจากเป็นการเปิดเสรีการค้าระหว่างไทยกับเกาหลีใต้ที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับ 4 ของภูมิภาค และอันดับ 15 ของโลกแล้ว ยังจะเป็นการกระตุ้นให้ภาคธุรกิจเกาหลีเข้ามาลงทุนในประเทศไทยมากขึ้น โดยเฉพาะในสาขาที่มีศักยภาพ อาทิ ยานยนต์ เหล็ก พลังงาน และโครงสร้างพื้นฐาน นอกจากนี้ผู้นำทั้งสองเห็นพ้องที่จะเร่งเพิ่มมูลค่าการค้าให้บรรลุ 30,000 ล้านเหรียญสหรัฐ ภายในปี 2016 ตามที่ตั้งไว้ นอกจากนี้ประธานาธิบดีปักกึนฮเยได้แสดงความสนใจที่จะเข้ามาร่วมมือกับไทยในโครงสร้างพื้นฐานทั้งในเรื่องการบริหารจัดการน้ำและรถไฟความเร็วสูง ซึ่งแสดงถึงความเชื่อมั่นของเกาหลีที่มีต่อไทย และโดยในฐานะสตรีเหมือนกัน ผู้นำทั้งสองได้ตกลงกันที่จะพบกันบ่อยๆ เพื่อแบ่งปันประสบการณ์ในเรื่องการพัฒนาบทบาทและคุณภาพชีวิตของสตรี ซึ่งเป็นเรื่องที่ผู้นำทั้งสองให้ความสำคัญเช่นเดียวกัน จากนั้นวันที่ 25-26 กุมภาพันธ์ 2556 นายกรัฐมนตรีได้นำคณะบุคคลสำคัญด้านเศรษฐกิจของรัฐบาล เดินทางเยือนเขตบริหารพิเศษฮ่องกงอย่างเป็นทางการ เพื่อย้ำถึงโอกาสการลงทุนภายใต้แผนยุทธศาสตร์ประเทศไทย โดยในการพบปะกับผู้บริหารสูงสุดของภาคธนาคารและการลงทุนที่สำคัญของฮ่องกง นายกรัฐมนตรีได้ให้ความเชื่อมั่นเกี่ยวกับสถานการณ์เศรษฐกิจไทยที่มีเสถียรภาพและมีการเจริญเติบโตอย่างเข้มแข็ง และย้ำถึงความพร้อมของไทยที่จะเป็นจุดเชื่อมในภูมิภาคตามแผนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อดึงดูดให้นักลงทุนชั้นนำและนักการเงินต่างชาติจากฮ่องกงเข้ามาลงทุนในประเทศไทยมากขึ้น จากนั้นนายกรัฐมนตรีได้หารือกับนายเหลียนจุนอิง ผู้บริหารสูงสุดของฮ่องกง ซึ่งทั้งสองฝ่ายเห็นความสำคัญของการพัฒนาหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจระหว่างไทยกับฮ่องกงให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ซึ่งปัจจุบันมีมูลค่าการค้าระหว่างกัน 14.8 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ นอกจากนี้ยังได้มีการลงนามข้อตกลงความร่วมมือว่าด้วยการกระชับความสัมพันธ์ทางการค้าและเศรษฐกิจระหว่างไทยฮ่องกง ซึ่งจะช่วยส่งเสริมการค้าและการลงทุนทั้งสองฝ่าย ในการนี้ฝ่ายไทยได้เน้นความสำคัญของการส่งออกข้าวให้กับฮ่องกง ซึ่งฮ่องกงรับที่จะพิจารณาคำขอนี้ต่อไป ฝ่ายฮ่องกงยังได้แสดงความสนใจความเชื่อมโยงระหว่างจีนกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะความเชื่อมโยงกับท่าเรือต่างๆ ซึ่งฝ่ายไทยได้สรุปให้ทราบถึงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ของไทย มูลค่า 66 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยเฉพาะโครงการรถไฟความเร็วสูง สำหรับการส่งเสริมการท่องเที่ยว นายกรัฐมนตรีได้พบกับคณะผู้แทนระดับสูงของบริษัทท่องเที่ยวฮ่องกง ซึ่งฮ่องกงยินดีต่อการที่ธุรกิจการท่องเที่ยวระหว่างทั้งสองฝ่ายดีขึ้นตามลำดับ ปัจจุบันนักท่องเที่ยวฮ่องกงเดินทางมาประเทศไทย 472,000 คน ส่วนนักท่องเที่ยวไทยไปยังฮ่องกง 500,000 คน โดยที่ฮ่องกงยังได้แสดงความสนใจที่จะส่งเสริมด้าน Medical Tourist กับไทย ซึ่งนายกรัฐมนตรีได้ร่วมหารือเพื่อหาวิธีการขยายการท่องเที่ยวระหว่างไทยและฮ่องกงให้มากขึ้น โดยที่ผู้นำบริษัทต่างๆ ได้แสดงความพร้อมที่จะร่วมมือกับไทยอย่างใกล้ชิดต่อไปด้วย